สวัสดีครับ จากการที่ line แจ้งเตือนจะหยุดให้บริการนะครับ ในเดือนมีนา สองห้าหกแปด จะถึงนี้นะครับ เราก็เลยต้องหาวิธีการนะครับ อย่างอื่นที่จะมาทำงานทดแทนกัน หรือว่าใกล้เคียงกันนะครับ หลายๆคนก็ไปใช้ Telegram นะครับ บางคนก็ ไปใช้ Google Chat นะครับ ในที่นี้นะครับผมได้ทำการทดสอบนะครับ ระบบการแจ้งเตือนด้วย Google Chat นะครับ ในตอนนี้นะครับ ซึ่งพบว่านะครับ เราสามารถทำการแจ้งเตือนเหมือนกับ line นะครับ ที่เราเคยเล่น line กันมาก่อนได้เลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ อะไรที่เราเคยส่งใน line ได้เราก็ส่งใน Google Chat ได้เหมือนกันนะครับ สามารถแจ้งเตือนในมือถือได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มันจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับใครที่ไม่มีเมลองค์กรนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อปีเนี่ย หมายถึงเราจะต้องไป ซื้อนะครับเมลองค์กรขึ้นมาอย่างน้อยหนึ่ง user เพื่อมาทำเรื่องนี้นะครับ ส่วนใครที่มีอยู่แล้วนี่ก็ถือว่าฟรีเลยทั้งปีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็แค่ติดตั้ง Google Chat ในมือถือนะครับ ของ Google มันมีอยู่แล้วนะครับ ก็ติดตั้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ Telegram ก็ได้นะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่คนไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเยอะก็อาจจะไปใช้ทางเลือกอื่นก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับว่ามันใช้งานได้ประมาณไหนอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการนะครับเลือกเป็นระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งจะตัด line แจ้งเตือนออกไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ได้ไปสร้างนะครับเป็นกลุ่มนะครับขึ้นมาในระบบแจ้งเตือนใน Google Chat นะครับ แล้วก็เชิญ User นะครับเข้ามาในพื้นที่นะครับหรือว่าในกลุ่มนั่นเอง ทีนี้นะครับเมื่อมีการนะครับรับส่งหนังสือนะครับ ผมจะลอง รับหนังสือดูนะครับ ก็จะสมมุตินะครับสมมติว่าเป็นที่สทนะครับ ศูนย์หนึ่งทับ หนึ่งหนึ่ง นะครับลงวันที่วันนี้ก็แล้วกันนะครับ จาก จากกระทรวง จากกระทรวง มหาดไทยนะครับ ถึงนะครับ อบต.ทุกแห่งก็แล้วกันนะครับ ทุกหน่วยงานทุกแห่ง เรื่อง นะครับ เรื่อง ขอเชิญ ประชุม จัดงาน วัน ขึ้นปีใหม่ สองห้าหกแปด โอเคนะครับ จากนั้นเลือกก็นะครับเลือกเป็นสำนักปลัดนะครับชั้นความเร็วปกติหมายเหตุนะครับ ผู้บันทึกข้อมูลนะครับอ่าคือหมูเด้งนะครับ แล้วก็แนบไฟล์คำสั่งไปนะครับเป็นตัวอย่างหนังสือคำสั่งก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็นะครับทำการบันทึกข้อมูลนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาดูที่สมาร์ทโฟนนะครับ ที่ได้ ติดตั้งแอปไว้เรียบร้อยนะครับเป็นแอป Google Chat เนี่ยครับ มันก็แจ้งเตือนเข้ามาที่ Google Chat แบบนี้เลยเห็นไหมครับ เราก็สามารถนะครับแตะแจ้งเตือนเข้าไปดูนะครับว่ามีข้อมูลอะไรมาเห็นไหมครับ เนี่ยครับแจ้งเตือนการลงรับหนังสือนะครับสทศูนย์หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งลงวันที่จากถึงอบตเรื่องอะไรนี่นะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งเหมือนกับแจ้งเตือน line ได้เลยนะครับ เหมือนกับเราแจ้งเล่น line ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ยความสะดวกสบายอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับอ่ะสมมติว่ามีการแทงหัวหนังสือกันแล้วกันเนาะนะครับสมมติว่าแทงไปที่ กองช่างก็ได้อ่ะแทงไปที่กองช่างนะครับ เรื่องนี้นะครับให้ น้อง น้องเอลเด้งนะครับ เป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ก็แล้วกันดำเนินการนะครับก็กดแจ้งดำเนินการไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งสมาร์ทโฟนนะครับสมมติว่าเรา เปิดเครื่องไว้อยู่เฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับมีแจ้งเตือนมาอีกแล้วนะครับนี่นะครับมีแจ้งเตือนเข้ามาที่กลุ่มนะครับว่าเอ๊ะมีหนังสืออะไรใครส่งอะไรมาเห็นไหมครับ นี่ครับแจ้งเตือนถึงกองช่างเห็นไหมครับ วันที่นี้ เลขที่นี้จากไหนเกี่ยวกับใครขอเชิญประชุมเรื่องอะไรแล้วก็สามารถเข้าไปดูไฟล์แนบนะครับแล้วก็เข้าไปดูหนังสือรับได้เห็นไหมครับ นะครับมีรายละเอียดให้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูว่าเอ๊ะเอกสารที่ส่งมานะครับอ่ะเอกสารที่ส่งมาคำสั่งที่ส่งมาเป็นอะไรยังไงเนี่ยครับ นะมีประทับตาอะไรเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่นะครับ มีประทับตาเรียบร้อย ลงรับอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็น่าจะเอามาใช้ ทดแทน line แจ้งเตือนได้ซึ่ง line ก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับ จำนวน user นะครับเมื่อเทียบต่อรายปีก็ ไม่น้อยเลยนะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับใครที่ ไม่มีเมลองค์กรก็แค่สมัครเมลองค์กรนะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ต่อปีเนาะค่าใช้จ่ายนะครับที่ผมไปไปลองเช็คมานะครับ ค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเราก็ได้เมลองค์กรนะครับทำไมต้องเป็นเมลองค์กรเพราะว่าเมลองค์กรเนี้ย จะนะครับสามารถสร้าง webhook นะครับที่มันแจ้งเตือนแบบนี้ได้นะครับ ส่วนเมลธรรมดานะครับหรือว่าเมล user นะครับเราก็แค่เชิญเข้ามาในกลุ่มนะครับให้มารับเรื่องแจ้งเตือนแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นตัวอย่างที่กำลังทดสอบนะครับว่า มันทำได้ไหมนะครับแล้วก็ถ้าทำได้มันมีค่าใช้จ่ายอย่างไรแล้วก็มันสะดวกสบายยังไงนะครับ ถ้ามันนะครับสามารถแจ้งเตือนผ่านมือถือแบบนี้ได้นะครับมันก็สะดวกสบายนะครับก็ไม่ได้แตกต่างจาก line เลยนะครับอ่าโดยที่เราไม่ต้องไป เลือกใช้ Telegram ก็ได้นะครับ เพราะ Telegram มันจะต้องไปติดตั้งแอปไปนั่นนี่หลายอย่างนะครับ ซึ่งผู้ใช้อาจจะไม่ชินไม่ถนัดนะครับ แต่ถ้าเราใช้ Google Chat เนี่ยมันก็แจ้งเตือนแบบตัวอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดสอบนะครับออยู่ในระหว่างการทดสอบ ใครสนใจแนวนี้ก็ลองติดตามดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ